สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Nissan X-Trail นะครับ ตัวที่มีกล้องรอบคันมานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถ Nissan X-Trail ที่ติดตั้งนะครับ ตัวจอที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันนะครับ คือตัวจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ รวมถึงการใช้งานและแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่ตัวจอเนี่ยตัวนี้สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งลงตัวรถคัน Nissan X-Trail แล้วเนี่ย หน้าตาจะออกมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ อ่า อันนี้ก็คือตัวจอนะครับ ตัว Android สิบ นิ้วนะครับ ที่ติดตั้งลงในรถ Nissan X-Trail นะครับ เห็นไหมฮะ ก็สามารถที่จะปรับระดับมุมมองต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่แผ่น ดี วี ดี นะครับ รวมถึงเล่นไฟล์หนังพวก Full เอช ดี รวมถึงใช้งานนะครับในส่วนของอินเทอร์เน็ต รวมถึงพวก Google Map ต่างๆได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ผมเปิด Hotspot แล้วก็แชร์ตัว Wi-Fi มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเล่นหนังผ่านตัว เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ ผ่านทาง ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ อ่า เนี่ยฮะ กดเข้าไปปั้งเข้าไปนะฮะ สามารถที่จะแบบนี้ได้เลยนะครับ เสียงปรับอย่างนี้ได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ปรับแสงได้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า พอผมเปิดไฟหน้าปั๊บ drop แสงลงมาเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือการเล่นหนังนะครับ อ่า ออกมาหัวข้อถัดไปนะครับ เล่น เอ็ม วี ผ่าน YouTube นะครับ นี่ผมก็สามารถที่จะเล่นสดๆได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ กดเข้าไปปึ้ง นะฮะ แค่นั้นเองนะครับ ก็เหมือนกับเราเล่นในแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นจอที่มาครบทุกการใช้งานจริงๆนะครับ ตรงส่วนนี้ อ่า เห็นไหมฮะ ขอแค่เปิดมือถือแชร์ Hotspot แค่นี้เอง แล้วได้เสียงดีๆด้วยครับ อ่า
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา
เห็นไหมฮะ
ว่าสิผ่านมาดนปานใด
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เน็ตของคุณลูกค้าแล้วนะครับ
ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง
กดถ้ากด back นะครับ
จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล
สามารถที่จะเลือกเพลงอื่นๆได้อีกนะครับ
เหลือแต่คำ
อ่าฮะ
สัญญาใช่ไหมที่ยัง
กด back ถัดมานะครับ ก็มีโปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลด เอ็ม วี มาเก็บไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ โอ บี ดี นะครับ ตรงส่วนนี้สามารถติดตั้งระบบ โอ บี ดี เพิ่มเข้าไปได้เพื่อที่จะดูในส่วนของระบบเครื่องยนต์แล้วก็ไมล์วัดรอบต่างๆนะครับ ตรงนี้คุณลูกค้าทำได้เลยนะครับ อ่าฮะ ถัดมานะครับ อ่าฮะก็จะมีการตั้งค่าก็จะเหมือนมือถือเลยนะครับการตั้งค่าต่างๆพวกนี้นะครับอ่าฮะกดเข้าออกก่อนแล้วก็ ปึ๊ดนี่ผมเข้ามาใน ไอ พี Playbox นะครับอ่าฮะเห็นไหมการตั้งค่า Wi-Fi เชื่อมต่อกับมือถือผมนะฮะก็มีบลูทูธการตั้งค่าต่างๆเหมือนมือถือเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะการตั้งค่าก็เป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่เราสามารถติดตั้งเข้าไปได้เห็นไหมครับ การใช้งานไม่ยากนะครับมีในส่วนของ Google Map ด้วยเห็นไหมฮะตรงส่วนนี้ อ่าฮะ เจ๋งเลยเห็นไหมครับจับพิกัดได้เรียบร้อยนะครับ ตรงส่วนนี้ผมสามารถที่จะเข้าไปเล่น เพลงนะครับในส่วนของ JOOX ได้ด้วยนะครับแล้วก็ฟังออนไลน์ได้เลยในส่วนของ JOOX ถือว่าฟังผ่านแอปพลิเคชัน JOOX เนี่ย ถือว่า ได้เสียงดีแน่นอนคุณภาพเสียงที่ผมผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่า happy แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่ติดตั้งจอ Android สิบ นิ้วไปก็จะเป็นผู้ใช้งานนะครับในแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดเพลงมาฟังได้เลยหรือว่าฟังสดๆได้เลยนะครับอ่าฮะ เดี๋ยวผมลองเปิดก่อนนะครับ อ่าฮะปึ๊บเนี่ยฮะพอกดเล่นปึ๊บเห็นไหมจะมีรายชื่อเพลงว่าเพลงต่อไปคืออะไรอะไรก็ ดีเลยอ่าฮะ เห็นไหมครับ ผมสามารถกด home ออกมานะครับ แล้วก็ใช้งานในส่วนของ แผนที่นำทางนะครับ Google Map ได้เลยนะฮะ กดเข้าไปปึ้ง เห็นไหมฮะปึ๊บปั๊บ อ่าฮะ กดปึ้ง ผมจะไปเมกะบางนา ปึ๊บ จะนำทางรับทราบปึ๊บ เห็นไหมครับ แค่นี้เอง
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
เจ๋งไหมฮะ ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ใช้ Google Map ไปด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องพกแผ่นซีดีนะครับ เพลงใหม่ๆมานี่ ฟังออนไลน์ได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะกด back ออกมานะครับ อ่าฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ แค่นี้เองนะครับสามารถดาวน์โหลด แอปพลิเคชันต่างๆนะครับเพิ่มได้นะครับผ่าน Play Store นะครับ เห็นไหมเอ่ย ดาวน์โหลดได้นะครับ กล้องรอบคันนะครับของตัว Nissan X-Trail ก็ยังอยู่นะเห็นไหมฮะ ปึ๊บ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 ที่มากับตัวรถนะครับสามารถใช้งานได้ออฟไลน์ให้ด้วยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องออนไลน์ตลอดเวลานะครับแต่ผมมองว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับในกลุ่มลูกค้านะครับสมัยใหม่นะครับที่ใช้ชีวิตออนไลน์เป็นหลักนะครับตรงส่วนนี้นะฮะแค่นั้นเองนะครับอ่าครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เรามีผลงานนะครับด้านการติดตั้งจอ Android นะครับแล้วก็ interface รุ่นต่างๆมีความชำนาญอย่างมากเลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ เจ็ด สาม สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับแล้วก็เบอร์ ศูนย์ สอง ครับ สาม แปด สาม สี่ ห้า ห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีรีวิวกันอีกแน่นอนนะครับ วันนี้ผมติดตั้งจอรุ่นนี้เยอะมากๆนะครับ ในเบนซ์ก็มี แล้วเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ